ผลงานฝนตก พุ่นน่ะ ยอดหมูป่าลูกคอก เอาผักบุ้งมาปล่อยไปแต่ปีกายนี่ได้ซุ่มแดงๆนี่ เห็นป่ะนี่ บุ้งแดงงามๆนี่ พุ่น หยาบๆอยู่มันหมูป่าลูกคอก เห็นบ่พี่น้อง โอ้มันท่านได้ขึ้นฮอดนี่ต้นนี้น้ำ ท่านได้ขึ้นฮอดอัน หมองปากท่อปีกายฮอดเด้ ท่อปีนี้ปีนี้บ่ปล่อยเขาหลาย ก็เลยเป็นจั่งซี้ปีกายนี่โอ้ยปล่อยเขาทั้งพัง ผักบุ้งก็งามนี่แหละบรรยากาศโคกหนองนาแม่ปูดองประมาณนี้แหละ ผักบุ้งเริ่มงามแล้ว ผักบุ้งโซนนี้ปล่อยแต่ปีกาย กล้วยก็เริ่มงามแล้วล่ะถึกฝน ปีที่แล้วบ่งามดอก ปีรุ่นมากก็เริ่มสิงามกล้วยนี่เห็นปะ นี่เริ่มต้นใหญ่ละ ผักบุ้งก็เริ่มงาม โอ้บ่ได้เอาฝุ่นมาใส่อันนี้เนาะ ข้าวต้นนี้น้อยๆนี่ ปลูกไว้ตามกระเยื่อมแม่พร้าวไหม นี่ไหม ว่ากระเขียวเพราะว่าเพแวอยู่ด้วยล่ะ ไปเอาถุงมือมาใส่ลูกหญ้าออกอยู่ดอก เดี๋ยว งามอยู่กล้วยก็ได้กล้วยก็เริ่มงามแล้ว วงก็งามครับ ตรงนี้เอามาปล่อยไหมตรงนี้ ท่านได้ออกจากกันด้วย ผักบุ้งยอดขาว บรรยากาศโคกหนองนาจ้าออกมาเลาะดูต้นไม้ที่ปลูกไว้ ปลูกไว้ กล้วยก็กำลังสิเริ่มงามอยู่ดอก ต้นไม้ปลูกไปปลูกมาก็สิเต็มแล้วไหม น้ำหลายคัก นะ ถ้ามันเป็นไปได้จ้างคนมาเลือขึ้นให้พอดีทออ่อนอันคล้อง ขุดไหมจ้างคนเจ้าขุดไหม ขุดเฮ็ดขึ้นเฮ็ดขึ้นนี่ใช่ไหม แล้วก็เจ้าขุดให้ สิไข่อยู่ ขุดขึ้นขุดขึ้นหานั่นหานี่ ปีนี้เอาสะพานไม้ไม้มาเฮ็ด เห็นไหม คลองน้ำ ปลาก็เอามาปล่อยบ่ได้ดอกเพราะว่ามันอยู่ไกลบ้าน ก็เลยเอาแต่ผักมาปล่อย เป็นผักบุ้งผักหยังนี่แหละผักบุ้งผักเกษตรน้ำ บรรยากาศโดยรอบ สวนเกษตรแม่ปูดอง โอ้ยบ่แมนสวนโคกหนองนา ตรงนี้จะเป็นโคกหนองนาจ้า โคกหนองนานี่ผักบุ้งผักหยังปล่อยไว้ ต้นไม้มันได้รับดูดน้ำมันสิมันก็งามเร็วใหญ่เร็ว เสียที่แต่ว่ามันพังลงนะข้างทางผลตรงมันพังลง ผักบุ้งเริ่มงามแล้วจ้า บรรยากาศ ออกมายามใดก็สิตกมื้อนั้นล่ะแล้วเบิ่งทรงฝน วันนี้ก็ทรงสิเป็นตาตกอีกคือเก่าหั่นล่ะ ไต่ข้ามสะพานก่อน เด้สะพาน น้ำก็บ่เลิกดอกเพราะว่าที่แรกก็เลิกอยู่ เอาไปมามันพัง แม่ปูดองสิหาไม้มาเสริมอีกอยู่สะพานก็ได้ เพราะว่าไม้อยู่อยู่อยู่สวนน่ะมันยังอีกหลายอยู่ สิหามาเสริมใส่อีกให้มันไต่ง่ายๆบ่ได้ไต่ บ่ได้ไต่เสียว <laughs> จะได้ย่างสว่างนายเวลาเฮาอั่น อั่นซื้อเครื่องตัดหญ้ามาเฮาก็บ่ได้อันนั้น นี่ตรงนี้เป็นผักเกษตรน้ำจ้านี่ผักเกษตรน้ำเริ่มงาม แต่ฝนบัวก็เอาลงมาปล่อยเด้ แต่ผักบุ้งละสิหลายกว่าอันนี้ผักเกษตรน้ำ สวยงาม อากาศดีอยู่เด้ ตรงนี้สิอากาศดีมากเลยเด้ แม่ปูดองมักที่สุดเลยมักโคกหนองนานี่ เพราะว่าเกิดมาได้มาอยู่กับโคกหนองนานี่เลยแต่แต่กี้บ่เป็นแบบนี้ดอกเป็นโคก มีเห็ดมีหยังพุ่นล่ะ เด็กน้อยมักคักเพราะว่ามีเห็ดยามนี้ก็หาเก็บเห็ด แต่เป็นผู้ใหญ่มากก็มักคือกันมาตัดมาดัดแปลงใหม่ กล้วยก็เริ่มงามแล้ว ข้าว พูดแล้วให้ต้นไม้ใหญ่พูดแล้วไปยังค่อยสิสะออน ตอนนี้ต้นไม้หันนี่ใหญ่ แม่ปูดองเป็นคนมัก มักน้ำมักต้นไม้ มีต้นไม้งามๆอืม สะพานนี่บางทีก็ไม่เฮ็ดแต่ใส่ตรงนี้อีกอันนึงก็ได้เพราะว่าไม้ก็มีหลายอยู่นี่ สะพานน่ะ ก็สิเอาต้นไม้จากสวนนี่แหละเขาใหญ่ก่อน ข้ามตรงนี้อีก ผักบุ้งเริ่มงามแล้วเด้ งามผักบุ้ง ผักบุ้งแม่ปูดองงามแล้ว อันหมูป่าลูกคอก มันหยาบหยาบอยู่ <laughs> โอ้ธรรมชาติที่สวยงาม มันหยาบหยาบอยู่อีหลารักษาตัวให้คุ้มเด้ออย่ามีผู้ใดมานั่นแต่ว่าเอาบ่ได้ดอกน้ำมันเลิก แม่ปูดองเอกเลี้ยงไว้ดูแลให้เขาเลี้ยงอยู่นี่แหละ แต่ว่ายันแต่คนมาลอยนั่นแหละแต่ว่าน้ำมันเลิกเขาเอาบ่ได้ดอก ตอนนี้น้ำเลิกมากเลย บรรยากาศสวยๆงามๆบรรยากาศดีๆอยู่โคกหนองนาจ้า ต้นไม้ก็เริ่มสิงามแล้วล่ะ ปีที่แรกก็บ่ปานใดพอปีที่สองมาก็เริ่มปรับสภาพก็ดีขึ้น ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ ก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆ จ้าขอบคุณที่รับชม